โอเค เรามาอยู่กันในเกมสักหนึ่งเกมกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่เปิดโพลเอมิลกันไปนะครับ <laughs> บอกเลยมาในส่วนของด่านโปรซิชั่นนั่นเองนะครับผม จริงผมเล่นเอมิลเนี่ยพัฒนาเยอะกว่าไอคลิปตอนเล่นสกินทองอีกนะ <laughs> โอ้ยหัวใจเต้นแรงเป็นตัวอะไรกันเอ้ย อุ้ยอุ้ย ไฟแดงไฟแดงอุ้ยลีโอ อ่ะลีโออ่ะก็ พับไม้ไปก่อนละกันพับไม้ไปก่อนละกันก็มาดีครับ ก็มาดีครับเจองานแล้วตรงไหนมันโหดได้บ้างฉีกมาเลยฉีกมาเลย อ้าวว่ะอ้าวว่ะ ผมว่านะลีโอเขาน่าจะเล่น perk แมวแน่เลยอย่างนี้ ส่วนใหญ่ลีโอเนี่ยต้องเล่น perk แมวนะครับเป็นน้ำตามเคยไม่ทันจริงๆนะ ภาพไหมภาพไหมโอ้โหกระเทเลดักหน้าเลยครับก็ไม่อยากจะโม้อะครับโอ้โหเกินไปหรือเปล่าพับไม้ก่อนหนึ่งทีอะครับ เฮ้ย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 ยังก่อนนะยังก่อนนะ เอาอะเอาอะโอ้โหตัวแดงตัวแดงตัวแดงแบบนี้ต้องจัดแล้วสักทีหนึ่งแล้วสักทีหนึ่งแล้วอุ้ยไฟแดงดักหน้าไฟแดงดักหน้าอะไรอะไรก็กระโดดข้ามรั้วโอ้ยแต่ไม่ข้าม <laughs> ไม่ค่ะอุ้ยลีโอโดนหลอกลีโอโดนหลอกยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะอันนี้อันนี้ อันนี้จะตัวแดงดักพี่เหรอ ยังก่อนยังก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับไปสงสารแล้วครับต้องกลับไปสงสารแล้วครับ เอาวะเอาวะตัวเอมิวเนี่ยนะครับว่าเราต้องเล็งเชือกสูงๆไว้แล้วก็ดึงกระดิ่งเนี่ยมันจะได้ขุดฉีกได้ไกลนะโอ้โหพูดไม่ถูก เอาวะอุ้ยนะวันนี้ผมก็กดมากับ คุณพลาแมนนะครับนะก็เอด้าผมนั่นเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังก่อนยังก่อนนะยังก่อนนะเอาว่ะไปตีหุ่นไอ้จ่อยเฉยเลยว่ะเฮ้ยลีโอ เฮ้ยอย่าไปตีหุ่นเม็กซี่ครับ ลีโอเห็นเขาเปลี่ยนใจเลยครับเจอเอมิลคนนี้เข้าไปนะ จริงๆตัวเอมิลเนี่ยนะครับเวลาแบบว่าเรายิ่งอยู่ในระดับแบบว่าระดับความสูงมากเท่าไหร่แล้วเราเล็งเป้าไปมันจะยิ่งฉีกได้ไกลมากเท่านั้นนะ แต่ผมก็ไม่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ว่าเห็นมีข่าวไว้ว่าตัวเอมิลเนี่ยจะโดน nerf นะ อ้าวเม็กขายหุ่นขายวิญญาณจริงๆว่ะ <laughs> นี่มันเกินไปหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟรอกันนิดนึงนะครับนะ เอาตอนนี้ลีโอจะตามพายุนะหวยจะไปลงที่ใครนะครับโอ้โห หวยจะไปลงที่ใครด้วยนะ <laughs> เอาอะ หวยยังลงที่เมคานิกคนเดิมเพิ่มเติมคือล้มไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องให้นักสำรวจแร่ไปช่วยนะนักสำรวจแร่นะน้องตั้นของเรานั่นเอง มาเป็นละครเวทีเลย <laughs> โอ้ยไม่ใช่แล้ว อุ้ยห้องใต้ดินด้วยโอ้ยอุ้ยโนกันช่วยโอ้ยไม่ช่วยโนกันดิโอ้ยแฟนผมไปช่วยนะ แต่นะไม่เสียแผลด้วยนะอุ้ยโหดร้ายเกินไปเปล่าเพียงสุดท้ายเนี่ยยังไม่มีคนปั่นโดกันโดกันโดนไปหนึ่งทีนะ เฮ้ยปลาแม่เหล็กมั่วมั่วเกิน เอาไปก่อนนะครับ อันนี้รอลีโอรอลีโออันนี้ ลีโอไม่สนใจเลยลีโอไม่สนใจเลย ก็มาดิครับก็มาดิครับแซนโหเอาว่ะวางตุ๊กตาว่ะเขาจะเห็นพิกัดเรานะอันนี้ตีหลอกล้อหลอกล็อกหลบเลยเราอะเอ้ยยังก่อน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 นะใจเย็นๆนะใจเย็นนะแน่แน่แน่ตีเลยตีเลยทำไมตุ๊กตาอ๋อตุ๊กตาก็ช่วยมาก่อนเลย บอกเลยว่าผมรู้เหลี่ยมนะผมรู้เหลี่ยมนะก็เชิดแหมหุ่นเชิดเหรอ ได้นะได้นะอ้าวนอกันขันไปหนึ่งทีลีโอตีว่าตีมาดิก็จุดเครื่องไปเลยดิครับ โอ้สวยงามอะเอาว่ะลีโอตามใครเอ่ยหัวใจยังเต้นกันอยู่แถวนี้นะว่ะ ใครเอ่ยหวยจะไปลงที่ใครเอ่ย อ้าวว่ะหวยมาลงที่เราว่ะอันนี้อันนี้อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้
อ้าวก็ตายดีครับรออะไรครับนอกันบอก <laughs> แต่ทำไมลีโอเขาไม่สนใจผมเลยโอ้ลีโอทิ้งก็ทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เลยเลย เฮ้ยเหมือนจะไปไล่แฟนผมนะ อ้าวว่ะเรียบร้อยว่ะนางโดนตีไปหนึ่งทีก่อนว่ะ อ้าวว่ะโอ้โหโอ้โหเกินไปเกินไปเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่ามีนาฬิกาโฮเก้บาเดนนะโพไคดอนวอตนะเฮ้ยไม่พังไหม ไม่พังไหมไม่ปล่อยลูกไฟหรอปล่อยลูกไฟแล้วไงอะครับก็โดนสวนกระแสชาลามาหนึ่งทีก่อนเฮ้ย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 ยังก่อนยังก่อนยังก่อนโอ้โหโอ้โหไล่เกินไล่เกินนะไล่เกินไปแล้วนะไล่เกินไปแล้วนะ แต่ว่าไอ้ลูกไฟนี่มันรู้มากจังเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราลุกขึ้นมาได้แล้วนะแต่คุณแฟนผมยังล้มอยู่เลยนะครับอ้าววะจับมานั่งแถวนี้ด้วยวะลีโอก็ขยันเดินเกินนะ ก็ขยันเดินเกินนะครับแบบนี้เราต้องแอบแกบแฟนตัวเอง <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอด้าจ๋า เอด้ามานี่เร็ว ตามมาตามมาโดนแน่ๆโดนแน่ๆโบกมือมาโบกมือมา ตามมาเลยหนีตามกันดีกว่า อ้าววะอ้าววะตอนนี้นะเขาบอกเลยนะครับว่า เรารอดแล้วนะ เพราะว่ากาแดงหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> จริงๆเนี่ยตัวรีโอเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยยากพอๆกับปลาหมึกเลยนะปลาหมึกเนี่ยฮะถ้าบอกว่าช่วยยากแล้วผมว่ารีโอก็ช่วยยากพอกันนะ โอ้ย จริงถ้าในบรรดา hunter ที่ผม ไม่ชอบเลยก็คือตัวปลาหมึกมากกว่า โอเค เดี๋ยวรอให้แฟนผมฮิวก่อนนะครับโอ้โห วะเอด้าสุดที่รักของเรา จะมาล้มต่อหน้าต่อตาเราแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบเพิ่มความเป็นแมนในตัวเอมิล <laughs> มาอยู่ใกล้ๆเอาวะ เอาวะเหมือนนางจะไปแคมป์ตรงประตูก่อนนะครับโอ้ได้เป็นปลอกแขน mercenary นั่นเองนะโอ้โหจังหวะนี้ เฮ้ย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 ผมจะให้แฟนไปล่อตรงประตูนะครับเพื่อให้ลีโอออกจากเก้าอี้นั่นเองเฮ้ยลีโอเห็นเหยื่อแล้วลีโอเห็นเหยื่อแล้วอุ้ยอุ้ยเห็นสาวไม่ได้เลยนะลีโอเห็นสาวไม่ได้เลยโอ้โหตีใหญ่เลยว่ะก็แดดโอ้ยแดดผิดที่ไหนแล้วเฮ้ยยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเฮ้ยยังก่อนนะยังก่อนนะเราอะ
กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ชอบเล่นเครื่องวะ
นอกันวิ่งไปหาลีโอทำไมล่ะเพื่อนโอ้ยเฮ้ย เพื่อนนอกัน เราเป็นชายชาตรีด้วยกันนะเราจะไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกันนะเพื่อนนะเอาวะคำสัญญาของชายชาตรีวะเอาวะตอนนี้หญิงสาวออกไปแล้วครับเรียบร้อยครับหญิงสาวสองคนนะ เดี๋ยวแต่ชายชาตรีสองคนเรานะโอ้โหเอาวะ นอกันด้วยคำเกลียดของผู้ป่วยนะเราจะช่วยนายให้ได้เลยนะ เอาวะตอนนี้นอกันเป็นเฟสสุดท้ายแล้วด้วยนะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยลูกกากาอุ้ยลูกกาไม่มีลีโอโดนแอบแกบอีกรอบนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวตายนะบล็อกไม่ได้นี่คือจบเลยนะ เฮ้ยเอาว่ะลีโอมันใจมันได้ใจมันได้แน่ไม่มีลูกไฟอ่ะดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปเกินไป เอาว่ะคำสัญญาของชายชาตรีโอ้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 ปามาปามาดึงมาดึงมาดึงมาเลยดึงไปดิดึงไปดิสวยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะผลักกันทำไมล่ะเพื่อน <laughs> โอเคผมก็ออกกันไปได้4คนนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ลุ้นจริงๆนะแต่ไอจริงก็ไม่ได้จู๊มากเท่าไหร่นะกับเอมิลถ้าเจอในส่วนของด่านดีๆกว่านี้ผมว่าน่าจะได้ฉีกได้ไกลกว่านี้นะโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปแล้วจ้า